สำหรับต่อไปนี้ ขอบรรดาท่านทั้งหลาย โปรดตั้งใจรับฟังอนุสติสิบประการ แต่สำหรับวันนี้เป็นอนุสติที่เก้าที่เรียกกันว่าอุปสมานุสติกรรมฐาน อุปสมานุสติกรรมฐานนี่แปลว่านึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์ เนื่องจากว่าบรรดาท่านพุทธบริษัท ความจริงเราศึกษากันมา ในด้านมหาสติปัฏฐานสูตร องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็สอนไว้ทุกตอน หลังจากการพิจารณาอย่างอื่นแล้วองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว ก็ทรงแนะนำว่าท่านทั้งหลายเมื่อเห็นกายหรือเวทนาจิตตาหรือธรรม ก็เป็นแต่เพียงแต่สักแต่ว่าเห็น โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับกายเมื่อเห็นแล้วก็เป็นแต่สักแต่ว่าเห็น ก็คิดว่าเราสักแต่ว่าอาศัยมันเท่านั้น มันเป็นที่อาศัยชั่วคราว แล้วก็ทุกคนจงอย่าสนใจกับร่างกายในกายคือกายของตัวเอง อย่าร่างอย่าสนใจกายภายนอกคือกายของบุคคลอื่น แล้วก็อย่าอย่ายงอย่าสนใจกับทุกสิ่งทุกอย่างในโลกทั้งหมด นี่คำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบรมสุคตในมหาสติปัฏฐานสูตร ย่อมมุ่งให้บรรดาท่านพุทธบริษัทละขันธ์ห้า เพราะถ้าละขันธ์ห้าสิ้นได้แล้วเราก็ไปนิพพาน ตัวอย่างในบุคคลตัวอย่างมีมามาก หลายท่านด้วยกันบรรดาท่านพุทธบริษัทก็รับฟังไปแล้ว หากว่าท่านทั้งหลายมีความเคารพในองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว แล้วก็ใคร่ครวญไปตามนั้นพยายามตัดเห็นว่าร่างกายเป็นของไม่ดีประกอบไปด้วยโทษ ร่างกายของเราก็เป็นโทษ ร่างกายของบุคคลอื่นก็เป็นโทษ ของทุกสิ่งทุกอย่างในโลกไม่ได้เป็นที่พึ่งที่อาศัยไม่ได้เป็นสมบัติของเราจริง หากว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงคิดว่าอย่างนี้ตลอดเวลา ท่านทั้งหลายก็สามารถจะเข้าถึงพระนิพพานได้โดยไม่ยาก นี่สำหรับเมื่อมาถึงอนุสตินี้องค์สมเด็จพระชินสีห์ทรงแนะนำว่าท่านทั้งหลายจงนึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์ ตอนนี้ที่บรรดาท่านพุทธบริษัท ถ้าใจของเราจับอยู่ในพระนิพพานเป็นอารมณ์ นี่บางท่านอาจจะสงสัย ว่าถ้าหากว่านึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์แล้วบทภาวนาบทอื่นกรรมฐานบทอื่นจะใช้ได้หรือไม่ หรือว่าจะมานั่งนึกถึงพระนิพพานอย่างเดียวเป็นอารมณ์ เรื่องการทำจิตให้เข้าถึงพระนิพพานบรรดาท่านพุทธบริษัท ต้องประกอบไปด้วยองค์ทั้งสามประการครบถ้วน นั่นคืออธิศีลสิกขา ทั้งท่านต้องใคร่ครวญพิจารณาศีลของท่านเป็นปกติไม่ใช่นั่งนึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์อย่างเดียว ต้องคิดว่าคนเราถ้าไปจะนิพพานจะไปนิพพานได้เราจะไปแบบไหนกันบ้าง อยู่ๆเราจะเดินไปนิพพานอย่างเดียวจะไปได้ไหม ก็ต้องตอบว่าไปไม่ได้ สมมติว่าเราจะไปจากที่นี่ไปสู่ที่อื่น ถ้าเราไม่มีเสบียงอาหาร ไม่มีค่าพาหนะไม่มียานพาหนะที่จะไปเราจะไปได้ไหม เราจะทุ่มเทกำลังกายกำลังใจของเราไปถ้าร่างกายต้องการอาหารขาดอาหารมันก็ไปไม่ได้ เมื่อมีอาหารสมบูรณ์แล้วถ้าว่าเราไม่มีค่าพาหนะเราก็ไปไม่ได้ ถ้าว่าเรามีค่าพาหนะแล้วเราไม่มีพาหนะเราก็ไปไม่ได้ข้อนี้มีอุปมาฉันใด บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายต้องการจะไปพระนิพพาน คือใช้อุปสมานุสติกรรมฐานเป็นอารมณ์มีจิตมุ่งมั่นเฉพาะพระนิพพานโดยเฉพาะ ไม่มีความประสงค์ไปจุดอื่น เราก็มานึกถึงว่าข้าพเจ้าขอไปนิพพานข้าพเจ้าตั้งใจพระนิพพานข้าพเจ้าอยากจะไปพระนิพพาน หรือข้าพเจ้าต้องการพระนิพพานโดยเฉพาะ ถ้านึกอย่างนี้เฉยๆ มันก็จะกลายเป็นนึกแบบนกแก้วนกขุนทองไป เป็นอันว่าเหมือนกับเราอยากจะจากบ้านนี้ไปอยู่บ้านโน้น เราก็นั่งบ่นว่าเราอยากจะไปบ้านโน้นเราจะไปบ้านโน้นเราตั้งใจจะไปบ้านโน้น เราพร้อมที่จะไปบ้านโน้นเราก็ไปไม่ได้ ข้อนี้มีอุปมาชั้นใด ท่านที่ปรารภพระนิพพานเป็นอารมณ์ก็เหมือนกัน การปรารภพระนิพพานเป็นอารมณ์ในเบื้องแรก ขอบรรดาท่านพุทธบริษัท พยายามนึกถึงศีลเป็นพื้นฐานก่อน ว่าที่องค์สมเด็จพระชินวรบรมศาสดาทรงแนะนำจุดใหญ่นั่นก็คือศีล เป็นการปูภาคพื้นตัดปัญจเวรทั้งห้ารายการเรียกว่าตัดอบายภูมิ เพราะว่าถ้าเรามีศีลบริสุทธิ์เราก็ไม่ไปอบายภูมิคือไม่เกิดเป็นสัตว์นรกไม่เกิดเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉาน ถ้าจะเกิดเป็นมนุษย์ก็เป็นมนุษย์ชั้นดีมีสติปัญญามีความสามารถมีความเฉลียวฉลาด แล้วก็พร้อมมูลบริบูรณ์ไปด้วยทรัพย์สินครานปราศจากความโรคภัยไข้เจ็บ ปราศจากพยันตรายต่างๆที่จะเข้ามาเบียดเบียน เจอคนเป็นคนมีวาจาดีเป็นที่รักของบุคคลผู้รับฟัง แล้วก็จะมีสติสัมปชัญญะดีสมบูรณ์บริบูรณ์มีบุคคลใต้บังคับบัญชาก็อยู่ในโอวาท ในอันดับแรกที่องค์สมเด็จพระบรมโลกนาถกล่าวว่าคนที่ต้องการไปพระนิพพาน ต้องทำแบบนี้ก่อนอันดับแรกใคร่ครวญศีลที่เรียกว่าศีลานุสติกรรมฐาน จัดว่าศีลเป็นกำลังสำคัญที่จะ ทำให้เราเข้าถึงพระนิพพานเป็นอันดับต้น อันดับที่สองรองลงมาถอยหลังมาสนิทองค์สมเด็จพระทศพลแนะนำให้บรรดาท่านพุทธบริษัทปรารภเรื่องทานเป็นสำคัญในการสงเคราะห์ซึ่งกันและกัน ทานนี้จัดว่าเป็นเสบียงสำหรับบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านที่จะเข้าสู่พระนิพพาน ฉะนั้นจึงคือควรเจริญจาคานุสติกรรมฐานด้วยการเจริญนี้ไม่ใช่นั่งนึกเฉยๆต้องปฏิบัติด้วย เห็นว่าทรัพย์สินครานทั้งหมดที่ปรากฏว่ามีอยู่นี้ไม่มีใครซึ่งเป็นเจ้าของสมบัติ ที่ปกครองอยู่เวลาจะตายจะนำไปได้การให้ทานเป็นการสละกำลังใจที่เต็มไปด้วยมัจฉริยะคือความตนี ถ้ามีกำลังใจดีก็หวนไปพิจารณาถึงจาคานุสติกรรมฐานว่าศึกษากันมาว่าอย่างไรบ้าง จาคานุสติกรรมฐานเป็นตัวสำคัญเป็นกรรมฐานใหญ่สามารถจะทำจิตใจของเราเข้าถึงพระนิพพานได้ มาเมื่อมีจาคาและศีลานุสติกรรมฐานควบคุมศีลให้บริสุทธิ์ไม่ดีแล้ว องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วก็ให้รวบรวมกำลังใจให้เป็นสมาธิมีการทรงตัว เรื่องสมาธิที่มีความสำคัญ ถ้าจิตใจของธรรมดาท่านพุทธบริษัททรงมั่นอยู่ในสมาธิคือควบคุมกำลังจิต ไม่ให้จิตนี่น้อมไปคิดในธรรมที่เป็นส่วนอกุศล ตั้งกำลังจิตของตนไว้ในส่วนที่เป็นกุศลฝ่ายเดียวที่เราเรียกกันว่าฌาน กำลังฌานสมาบัติสามารถจะกำจัดกิเลสกิราคะหรือว่าโลภะโทสะโมหะได้ ในการข่มเข้าไว้ให้กิเลสเสียกำลัง ต่อจากนั้นปัญญาก็จะเกิดด้วยอำนาจของสมาธิ จะเห็นว่าขันธ์ห้าเป็นภัยใหญ่ ชาติปิทุกขาความเกิดเป็นทุกข์ มองเห็นทุกข์ของความเกิดว่าที่เราเกิดมานี่ก่อนจะเกิดมันก็ทุกข์ เมื่อก่อนจะคลอดจากท้องแม่เต็มไปด้วยความทุกข์ เมื่อขณะที่อยู่ในครรภ์มารดา เราจะเห็นว่าพิจารณาเอานะไม่อยู่อาจจะจำไม่ได้ เรามีที่อยู่แคบๆเกลือกกลั้วไปด้วยน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองภายในโดยเฉพาะอย่างยิ่งเลือด ในเลือดนี่ที่เราสนใจว่าคนเลือดดีมีผิวงาม แต่แต่ว่าท่านทั้งหลาย แล้วถ้าเลือดมันหลั่งไหลมาจากร่างกายเมื่อไรเราก็รังเกียจว่าเลือดสกปรกเหม็นคาว ฉะนั้นตอนการที่อยู่ในครรภ์มารดาที่เราจมอยู่ในกองเลือด มันจะมีความสุขและมีความทุกข์ ห้องแคบๆที่เราไม่สามารถจะขยับกายไหว ต้องทนทุกข์ทรมานอยู่ในครรภ์ของมารดาถึงสิบเดือนมันสุขหรือมันทุกข์ จะเหยียดแขนเหยียดขาก็ไม่ได้เวลานี้เราเอสระเดินได้บริหารกายได้ทุกอย่างเรายังบ่นว่าร่างกายของเรามีทุกข์ ประเดี๋ยวก็ปวดโน่นปวดนี่มันไม่ดีตรงนั้นมันไม่ดีตรงนี้ประเดี๋ยวก็หิวอย่างนั้นประเดี๋ยวก็ร้อนอย่างนี้เดี๋ยวก็หนาวอย่างโน้น ประเดี๋ยวก็กระทบกระทั่งอารมณ์ที่เป็นที่ไม่พอใจ เป็นอันว่าเราเห็นแล้วได้อย่างมันอยู่ในครรภ์มารดาเป็นทุกข์เมื่อออกจากครรภ์มารดาก็ทุกข์หนัก ร่างกายที่รับความอบอุ่นจากในครรภ์มารดาเมื่อกระทบอากาศเข้าความหนาวกระทบความร้อนกระทบแสบกาย ส่งเสียงร้องเจ้าออกมาดีไม่ดีหมอตำแยบอกว่าเด็กคนนี้ร้องเสียงดังกำลังดีแต่ความจริงนะแบกายของความทุกข์ เรื่องของการร้องเนี่ยมันต้องทุกข์จัด ต่อมาจากนั้นเวลาเราจะถ่ายอุจจาระปัสสาวะขณะที่ช่วยตัวไม่ได้ ก็ต้องถ่ายอุจจาระปัสสาวะมากำลังที่นอนอยู่นั่นในเมื่อเราเกลือกเรากลั้วอยู่กับอุจจาระปัสสาวะมันเป็นความสุขหรือความทุกข์ลองนั่งนึกดู เด็กก็มีชีวิตจิตใจเหมือนคน หลังจากนั้นถ้าเราจะหิวอาหารบิดามารดาพี่เลี้ยงไม่ทราบต้องร้องแสดงอาการให้ปรากฏ ตอนเป็นเด็กมีความปรารถนาไม่เป็นไปตามใจนึกทุกอย่างมันเป็นความสุขหรือความทุกข์ลองนึกดู เมื่อเราโตแล้วนี่ต้องการอย่างนั้นก็ไม่ได้ต้องการอย่างนี้ก็ไม่ได้ต้องการหวานได้เปรี้ยวต้องการเปรี้ยวได้เค็มต้องการเค็มได้ขม แล้วเมื่อมันไม่สมใจเรานึกที่มันมีความสุขหรือความทุกข์ ต่อมาเมื่อโตก็ต้องรับภาระทุกอย่าง งานที่ทำไม่มีที่สิ้นสุดของบุคคลผู้มีชีวิต เมื่อเวลาถึงแม้ร่างกายไม่สามารถจะทำอะไรได้สมองก็ยังมีความคิดว่าต้องการอย่างนั้นต้องการอย่างนี้ คนที่ตายไปแล้วทุกคนไม่มีใครจบกิจที่ตนปรารถนา อาการอย่างนี้มันเป็นความสุขหรือความทุกข์ แล้วกายที่เราครองอยู่นี่มันสะอาดหรือว่ามันสกปรก ถ้าเราจะปรารภความรักปรารถนาในคู่ครอง แล้วก็นั่งมองดูให้ดีเราต้องการคนสวยเราต้องการคนที่มีรูปร่างหน้าตาพิที่น่ารัก ผิวพรรณพิที่น่าปรารถนาสำหรับเราแต่เราเขา เขากับเราใครสะอาด ใครเขากับเราใครดี แล้วร่างกายของแต่ละคนนี้สะอาดน่ารักหรือยังไง เมื่อพิจารณาไปภายในก็เห็นว่ามีสภาพเต็มไปด้วยความสกปรกโสมม และอาการอย่างนี้ความรักที่เรามีความปรารถนาอยู่นั่น มันมีความหวานขณะเมื่อความรักยังปรากฏ เมื่อมีความสัมผัสกับอารมณ์ใจที่คิดคดกล่าวคือที่ขัดข้องซึ่งกันและกัน อารมณ์ขุ่นมัวมันก็เกิดอาการที่อารมณ์ขุ่นมัวมัวมันเกิดขึ้นนั้นมันเป็นอาการของความสุขหรือความทุกข์ เห็นทุกข์หรือยัง ว่าร่างกายเราก็ดีร่างกายเขาก็ดีมันเป็นร่างกายที่เต็มไปด้วยความทุกข์ มันเป็นร่างกายที่ประกอบไปด้วยความสกปรกโสมมอย่างที่พูดมาแล้วในกายคตานุสติกรรมฐาน พอนำไปทุกขังในที่สุดร่างกายนี้ก็ตาย ตายแล้วเราแบกเอาคนรักไว้ได้ไหม คนที่เรารักยิ่งสามีหรือภรรยาบุตรธิดาใครก็ตามที่เรารัก เขาตายพร้อมกันกับเราไหม เวลาที่เราจะตายเวลาที่เรามีป่วยเป็นทุกขเวทนานี่เขาป่วยกับเราหรือเปล่า เป็นอันว่าเราเท่านั้นเป็นผู้รับผลในตนเอง แล้วก็พิจารณาต่อไปว่าเจ้าร่างกายที่มันไม่ทรงตัวนั้นก็แก่เรื่อยไปแล้วในที่สุดมันก็ตาย ในเมื่อร่างกายมันจะตายตายแล้วไปไหนถ้าจิตลาใจของเราเลวเราก็ไปอบายภูมิ นี่เราสกัดกั้นเราก็อบายภูมิด้วยการทรงศีลให้บริสุทธิ์ เราสกัดกั้นความยากลำบากในในทรัพย์สินครานด้วยการให้ทานเป็นกำลังป้องกันความจนเข้าไว้ ถ้าไปพระนิพพานยังไม่ได้เราจะเกิดเมื่อไรเราก็มีความสุขเพราะทรัพย์สินครานมาก เรารักษากำลังใจให้ทรงตัวตามที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงสอน จะเป็นการภาวนาแล้วว่าพิจารณาอะไรก็ตามจะเพ่งกสิณก็ตามให้จิตมันทรงอารมณ์ ตามที่เราต้องการนี่เป็นกำลังใหญ่เพื่อจะก้าวเข้าไปสู่พระนิพพาน พิจารณาก็ได้ภาวนาก็ได้ใคร่ครวญก็ได้ทรงจิตอารมณ์ทรงตัวก็ได้ เมื่อจิตใจทรงอารมณ์เป็นฌานจิตมีสภาพหยุด เหมือนกับคนวิ่งเหนื่อยๆความฉลาดไม่เกิดมันเหนื่อยมากคิดอะไรไม่ออก ถ้าเราหยุดยืนพักให้หายเหนื่อยจิตใจมันก็แจ่มใสมองอะไรก็เห็นชัดถนัด อย่าคิดอะไรก็ได้สมความปรารถนาปัญญามันก็เกิดข้อนี้มีอุปมาชั้นใด ถ้าบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายทำกำลังใจให้ทรงตัวมีจิตสงบสงัดปราศจากอารมณ์อย่างอื่นเข้ามารบกวน เราตั้งอารมณ์ไว้ในกุศลส่วนใดส่วนหนึ่งให้ตั้งอยู่ในเฉพาะอารมณ์นั้น อย่างนี้จัดว่าฌานหรือสมาธิ เมื่อทรงสมาธิดีแล้วหรือว่าก่อนจะทรงอารมณ์อย่างนั้นเราก็พิจารณาขันธ์ห้า ตามที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอน ว่าขันธ์ห้ามีสภาพไม่เที่ยง มีความเกิดขึ้นในเบื้องต้น แล้วก็มีความเปลี่ยนแปลงไปในท่ามกลางมีการสลายตัวไปในสุด ขันธ์ห้านี่มันไม่ใช่เราไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราสิจริงๆบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงเคยทนุถนอมมันด้วยประการทั้งปวง เอาอกเอาใจมันทุกอย่าง สิ่งไรที่มันต้องการเราหาให้ แต่ถ้าว่าท่านทั้งหลาย สิ่งทั้งหลายเหล่านั้น เป็นไปตามความเราปรารถนาไหมร่างกายมันจะทรงตัวไหมเราไม่อยากแก่มันแก่ไหม เราไม่อยากป่วยมันป่วยไหมเราไม่อยากตายมันตายไหม มันไม่เชื่อเรา เลี้ยงเท่าไหร่ มันก็ไม่เคยตามใจเรา แต่เมื่อสภาวะเป็นเช่นนี้แล้วก็บรรดาท่านพุทธบริษัท เราจึงจะหลงร่างกายเพื่อประโยชน์อะไร ภพไหนเป็นแดนที่เราควรจะเกิดอบายภูมิเราไม่ต้องพูดกัน เพราะว่าอบายภูมินั้นมันเป็นเรื่องที่ไม่มีใครต้องการคือเกินการเกิดเป็นสัตว์นรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน เป็นแดนที่เต็มไปด้วยความกันดารเป็นแดนที่มีความปรารถนาไม่สมหวัง เราไม่ต้องการเราก็สกัดกั้นมันเสร็จแล้วด้วยอำนาจของศีล ทานังสกโสทานังการจะไปสู่สวรรค์ได้แล้วก็อาศัยทานเป็นกำลัง แล้วศีลก็เป็นกำลังอีกกำลังหนึ่งให้เราเกิดบนสวรรค์ สำหรับพรหมโลกนั้นเราก็ใช้กำลังฌานเป็นเครื่องยึดเหนี่ยว เป็นยางเหนียวที่จะให้เราเกาะติดอยู่ในพรหมโลกเราทำได้ แต่ว่ามนุษย์โลกเทวโลกพรหมโลกบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเป็นแดนที่พ้นทุกข์แล้วหรือยัง พวกเราทั้งหมดเคยเกิดเป็นมนุษย์กันมานับชาติไม่ถ้วน เคยเป็นเทวดาเป็นพรหมมานับชาติไม่ถ้วน เคยเกิดในอบายภูมิมาแล้ว เคยลงนรกเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นเสตชาติสติฉานเป็นมาแล้วทั้งหมด แต่ว่าความสิ้นสุดในการเวียนว่ายตายเกิดไม่มี ถ้าเราจะดิ้นรนไม่รักษาความดีคือปล่อยให้ความชั่วครอบงำจิต เราก็เห็นจะไม่มีทางที่จะพ้น เขตที่เป็นอมิตรคือเป็นศัตรูได้ก็เป็นปัจจัยของความทุกข์ได้แก่มนุษย์โลกเทวโลกและพรหมโลก และอบายภูมิทั้งสี่ประการ เหตุฉะนั้นองค์สมเด็จพระพิชิตมารบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงแนะนำให้บรรดาท่านพุทธบริษัทนั้นหลายทรงกำลังใจไว้เพื่อพระนิพพาน ว่าการเกิดในคราวนี้ถือว่าเป็นการเกิดในวาระสุดท้ายที่สุดในชีวิตของเรา ว่าการเกิดเป็นมนุษย์ก็ดีเทวดาก็ดีพรหมก็ดีไม่เป็นแดนพ้นความทุกข์ ไม่สามารถจะทรงความสุขได้อย่างจริงจัง ในเมื่อความสุขมันทรงไม่ได้อย่างจริงจังเราก็ไม่ต้องการมัน แดนที่มีความสุขมีความสำราญอย่างยิ่งที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรัสกับบรรดาแต่พุทธบริษัทชายหญิง นั่นก็คือแดนของพระนิพพาน พระนิพพานมีแดนไหม หรือว่าพระนิพพานศูนย์ ศูนย์หรือไม่ศูนย์มีแดนหรือไม่มีแดนถ้าเราเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ไม่ต้องคิด คิดว่าธรรมใดที่องค์สมเด็จพระธรรมสามิตรสอนเราในชาตินี้ ที่องค์สมเด็จพระชินสีห์ว่านี่เป็นเชื้อของความทุกข์มันก็ทุกข์จริงๆอันนี้เป็นปัจจัยเกิดความสุขมันก็สุขจริงๆอันนี้ของสกปรกโสมมมันไม่สะอาดมันก็สกปรกจริงๆนี่เมื่อทุกสิ่งทุกอย่างที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนเราเราพิจารณาเห็นแล้วว่าเป็นความจริงทุกอย่าง ฉะนั้นแดนที่มีความสุขจริงอย่างยิ่งไม่มีทุกเจือปนก็คือแดนพระนิพพาน แดนพระนิพพานก็เป็นแดนจริงๆมีความสุขจริงๆและก็ต้องมีจริง เมื่อบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงมีอารมณ์จับพระนิพพานเป็นอารมณ์จิตมันก็ไม่ถอย เมื่อจิตมันไม่ถอยทำยังไง ก็เราก็มีอย่างเดียวการก้าวเข้าไปสู่พระนิพพาน แต่ว่าขอเตือนสักนิด ถ้าจะทำจิตของเราให้ทรงอารมณ์เป็นพระนิพพานจริงๆขอบรรดาท่านภิกษุสมณเณรและพุทธบริษัทชายหญิงจะพยายามทรงอารมณ์ บารมีสิบรายการไว้ครบถ้วน อันนี้ทิ้งไม่ได้ แกะบารมีสิบรายการว่าสิ่งไหนบ้างที่ยังไม่มีสำหรับเราเรายังบกพร่องอยู่อย่าให้บกพร่อง และใช้กำลังสมาธิควบคุมให้ทรงตัวให้มีกำลัง จรณะสิบห้า ที่เป็นกำแพงกั้นที่จะไม่ให้เราตกเข้าอยู่ในสภาวะของความชั่วแห่งจิต อีกอย่างหนึ่งกำลังที่องค์สมเด็จพระธรรมสามิตรว่าจะเป็นเครื่องสนับสนุนให้เข้าถึงความสุขนั่นก็คืออิทธิบาทสี่ รวมความว่าถ้าเราต้องการพระนิพพานและคุณธรรมทั้งสามรายการนี้อย่าให้คลาดจากจิต ขบรรดาแต่พุทธบริษัทผู้เป็นสาวกขององค์สมเด็จพระธรรมสามิตร ทรงกำลังสามรายการให้ทรงตัว แล้วก็ใคร่ครวญหาความจริง ว่าร่างกายมันเป็นโทษมันเป็นทุกข์มันเป็นอนัตตาหาความดีไม่ได้เกิดเป็นคนเกิดเป็นเทวดาเกิดเป็นพรหมก็ไม่พ้นทุกข์ เมื่อสิ้นวาสนาบารมีเมื่อไรก็ต้องกลับมาเป็นคนใหม่ดีไม่ดีก็เลยลงนรกไม่เป็นเรื่อง ทีนี้สำหรับเรื่องของพระนิพพานนี้ บางปัดบางที่เขาบอกศูนย์ส่วนใหญ่ แต่ว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรบอกว่าไม่ศูนย์ ในเมื่อศูนย์แล้วไม่ศูนย์แล้วก็ต้องพิสูจน์คำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยการฝึกมโนมยิทธิหรือทิพยจักขุญาณ เพราะวิชาการทั้งหลายทั้งหมดเหล่านี้ของเรามีครบถ้วนบริบูรณ์ ต้องการอะไรก็ได้แต่ว่าขึ้นอยู่กับกำลังใจของบรรดาท่านพุทธบริษัท ถ้ากำลังใจของท่านไม่สู้ ปฏิปทาที่องค์สมเด็จพระบรมครูให้ก็ไม่เกิดประโยชน์สำหรับท่าน แต่กำลังใจของบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านสู้เมื่อไหร่ เป็นอันว่าคำสอนขององค์สมเด็จพระจอมไตรจะชี้ชัด ให้บรรดาท่านพุทธบริษัททราบว่าพระนิพพานนั้นศูนย์หรือไม่ศูนย์ คำว่านิพพานังปรมังศูนย์อย่างอะไรศูนย์กันแน่นิพพานศูนย์หรือว่าอะไรศูนย์ ในพระบาลีข้อนี้ท่านกล่าวว่านิพพานเป็นธรรมะอย่างว่างอย่างยิ่ง ว่างอะไรก็ว่างจากกิเลสตัณหาอุปาทานและกุศลกรรม ถ้าไม่ได้บอกว่าว่างจากสภาวะของพระนิพพาน เป็นอันว่าพระนิพพานทรงไว้ในกำลังใจ และควบคุมใจไว้ในทานจาคานุสติกรรมฐาน ในศีลานุสติกรรมฐาน ในกายคตานุสติกรรมฐาน ในอสุภกรรมฐาน ในมรณานุสติกรรมฐาน ควบคุมลงกำลังใจเขาไว้แล้วก็ใช้วิปัสสนาญาณคือพิจารณาอริยสัจตามที่องค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาคทรงสอน แล้วก็ใช้มโนยิทธิที่สามารถปฏิบัติกันได้แล้วเข้าไปตรวจพระนิพพาน บรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านจะหายสงสัยทันที ว่าพระนิพพานขององค์สมเด็จพระจินสีนี้อยู่ที่ไหนอรบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน สำหรับคำแนะนำในวันนี้ก็หมดเวลาเสร็จแล้วต่อไปขอสาวกขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว ทรงกำลังกายตามอัธยาศัยจะนั่งก็ได้จะยืนก็ได้จะเดินก็ได้จะนอนก็ได้ แต่ให้ก็ขอให้กำลังใจของท่านตั้งจิตไว้ตรงเฉพาะพระนิพพาน และก็ปฏิบัติพระกรรมฐานทุกอย่างให้ทรงตัวโดยเฉพาะอย่างยิ่งศีลและสมาธิทั้งสองประการอย่าคลาดจากใจ แล้วก็ใช้วิปัสสนาญาณเป็นอาวุธประหัตประหารฆ่าศึกกิเลสให้ขาดเป็นสมุจเฉทประหาร สำหรับเวลาการที่อธิบายกันก็หมดแล้วขอบรรดาท่านพุทธบริษัท ผู้บรรสาวกขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วทรงกำลังใจไว้ตามที่แนะนำมา จนกว่าจะถึงเวลาที่ท่านเห็นว่าสมควรสวัสดี